สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour วันนี้เรามีคำอวยพรของคนฝรั่งเศสมาฝากกันนะคะ คนฝรั่งเศสเวลาเจอกันพูดคุยกันนะคะ เวลาจะจากลากัน เขาจะมีคำอวยพรให้กันเสมอค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Bonne journée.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  ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ จะพูดในตอนเช้าค่ะ
Bon après-midi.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  ขอให้เป็นช่วงบ่ายที่ดีค่ะ
Bonne soirée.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  ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีค่ะ
Bonne nuit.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  ขอให้นอนหลับฝันดี ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดี
Bon week-end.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  อ่าอันนี้จะพูดกันในเวลาที่เราเจอกันในวันสุดสัปดาห์นะคะ เหมือนเราเจอกันวันศุกร์ เจอกันวันเสาร์อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะพอเราก็จะชอบพูดว่า Bon week-end ขอให้เป็นวันสุดสัปดาห์ที่ดีค่ะ
Bon courage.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  อันนี้ในกรณีที่เราคุยกันไปมีเรื่องอะไรที่แบบว่าต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เหมือนเราเออกำลังเจ็บป่วยหรือว่าเรากำลังมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะบอกเราว่า Bon courage ขอให้ผ่านไปด้วยดี ขอให้โชคดีค่ะ
Bon voyage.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  ในกรณีที่เราจะเดินทางนะคะ เหมือนเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปขึ้นเครื่องบินหรือไปขึ้นรถขึ้นเรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เขาก็จะอวยพรให้เรา Bon voyage ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ
Bonnes vacances.
Bonne vacances.
Bonnes vacances.
Bonne vacances. อันนี้กรณีที่เราจะไปท่องเที่ยวจะไปวันหยุดนะคะ เขาก็จะบอกว่าขอให้เที่ยวให้สนุกค่ะ
Bonne fête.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  อันนี้ในกรณีที่เป็นวันหยุดนะคะ เขาก็จะพูดว่า Bonne fête หรือว่าเรากำลังจะไปงานเลี้ยงอะไรสักอย่างนะคะ เขาก็จะบอกว่าขอให้สนุกในงานนะคะ
Joyeuse fête.
Joyeux fête.
Joyeuse fête.
Joyeux fête. อันนี้ในกรณีที่เป็นวันหยุดนะคะ เขาก็จะบอกว่าสุขสันต์วันหยุดค่ะ
Bonne route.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  ขับรถดีๆนะคะ กรณีที่เราจะเดินทางด้วยรถยนต์นะคะ
Joyeux anniversaire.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  อันนี้ก็คือสุขสันต์วันเกิดค่ะ
Bon anniversaire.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  อันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ เราจะพูดได้สองอย่างค่ะ
Joyeux Noël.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  สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
Bonne année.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  สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ วันนี้เราก็ได้นำคำอวยพรในทุกๆเหตุการณ์ที่คนฝรั่งเศสชอบอวยพรกันนะคะ มาฝากทุกๆคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มาริโอด้วยนะคะ เราจะได้นำสาระดีๆมาฝากทุกๆคนค่ะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
Ah, merci, au revoir.
Merci au revoir.